ดวงรายวันกับเช้าวันใหม่วันนี้เป็นแรนดอมเป็นพลังงานรวมนะคะ การงานใครสมัครงานได้งานนะคะ ใครกำลังจะเดินทางไกลนะคะ ไปทำงานต่างประเทศมีโอกาส หรือใครกำลังจะขยับขยายงาน การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ วันนี้โชคดีเรื่องการงาน ส่วนการเงินนะคะ รายจ่ายเยอะ รายรับเยอะนะคะ รายรับกับรายจ่ายเสมอตัวแต่ยังใดๆนะคะ การเงินยังลื่นไหลค่ะมาดูเรื่องความรักกับเช้าวันใหม่วันนี้นะคะ ความรักโอเคค่ะ ถ้าใครรอรักเก่านะคะ คนรักเก่าจะกลับมา ถ้าใครไม่มีรักจะได้รักคนที่มีบุญวาสนาต้องกันนะคะ มีทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะคะ คนจะผูกพันกันทางจิตวิญญาณจะได้เจอกันกับเช้าวันนี้ ความรักดีค่ะ ถ้าใครมีคู่แล้ว คนรักอาจจะไม่สบายต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดนะคะ ส่วนโชคลาภวันนี้เด่นค่ะ เลขเก่าคือสื่อนำโชค เดินทางแล้วจะมีโชคหมอดาวต้องปิดนะไพ่โป๊ะนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนแบรนด์นะ อ่ะโชคลาภมีค่ะ หยิบจับอะไรก็มีโชค การเดินทางคือสื่อนำโชคหรือเลขเก่าเลขซ้ำ เลขที่เคยออกไปแล้วให้โชคค่ะ เลขมงคลเลขหน้าไพ่เจ็ดหนึ่งเจ็ดแล้วก็สองศูนย์นะคะ สุขภาพวันนี้ระวังโรคเก่ากำเริบนะคะ ปอดหลอดลมระบบทางเดินหายใจนะคะ หรือใครมีโรคประจำตัวหรือมีโรคเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ หรือหัวเข่านะคะ วันนี้เข่านะคะ มีปัญหานะคะ ทำบุญเสริมดวง ทำบุญด้วยการปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะ ทำบุญด้วยน้ำดื่ม ทำบุญกับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ หรือทำบุญกับสัตว์ใหญ่ ทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะ ได้หมดเอาที่คุณสบายใจนะคะ สุขภาพนะคะ เดี๋ยวถ้าใครเจ็บป่วยก็จะดีขึ้นนะ โชคลาภเด่นนะคะ ทำบุญเสริมดวงอ่ะบอกไปแล้วนะ อย่าลืมทำบุญกับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ช่วงนี้นะอ่ะได้บุญใหญ่นะคะ สีมงคลวันนี้ใส่สีฟ้านะคะทุกคนนะคะ ใครที่มาเจอคลิปหมอดาวกับเช้าวันใหม่วันนี้ สีฟ้าคือสีมงคลของท่านนะคะ โดยรวมนะคะวันนี้สุขภาพถ้าเจ็บป่วยจะแข็งแรงขึ้น การงานจะมีในองค์กรมีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายไปทิศทางที่ดี การเงินยังมีเงินเก่านะคะ การเงินยังลื่นไหลความรักดีค่ะ ถ้าคนที่รอรักเนี่ยจะกลับมานะ หรือคนทางไกลจะได้เจอกัน หรือถ้าคนโสดก็จะได้เจอ ถ้าใครมีคู่แล้วต้องดูแลคนรักอย่างใกล้ชิด เขาอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ ดูแลกันด้วยนะคะ โดยรวมแล้วดีทุกเรื่องนะ เช้าวันนี้ไม่ว่าเงินงานรักทุกอย่างอย่างราบรื่นค่ะนะคะ กับเช้าวันใหม่วันนี้ใครเดินทางไกลๆหรือใครกำลังเดินทางอยู่ก็เดินทางด้วยความแคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้มีความสุขกับเช้าวันใหม่วันนี้โชคดีค่ะ